อิติปิโสภะคะวะอะระหะ สัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลโกวิทูอนุตตโรบุริสาธรรมสารธิสาธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภาควตาธรรมโมสันทิทิโกอากา าลิโกเอหิปัสิโกโอปะนาโกปัจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปาติปันโนภควะโตสาวกสังโกชูปาติปันโนภควะโตสาวกสังโฆญาญาปาติปันโนภควะโตสาวกัสัง สังโฆสามีจิปติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาทิทังจะตาริปุริสายุคานินาถุริสปุคาลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหูเนยโยปาหูเนยโยทักขิเนยโยอัญชาลีกรนิโยอนุ ตารังปุญญาเขตังโลกาสติ